ครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ตอนเช้าๆ ครับ กะสิมาเฮ็ดจุลินทรีย์ครับ น้ำซาวข้าว อันนี้เป็นข้าวน้ำซาวจากข้าวเหนียวครับผม เป็นน้ำแบบล้างข้าวครับ ล้างข้าวก่อนเฮาสิหม่าข้าวครับ อันนี้เป็นน้ำล้างข้าว ทำความสะอาดข้าว ล้างแล้วเฮาก็เก็บไว้ครับ เก็บไว้แล้วก็มาใส่ขวด ขวด 1.5 ลิตรครับ สิใส่น้ำตาลเนี่ยครับ น้ำตาลทรายแดง ใส่ไป 3 ช้อนครับผม 3 ช้อน ของผมก็สิเพิ่มนมเปรี้ยว จุลินทรีย์เข้าไปจักหน่อยครับ เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไป สำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้ฮอร์โมนไข่ครับ ใส่เปลือกไข่นำ ใส่เปลือกไข่ เปลือกไข่บ่ถิ่มครับ หมักไว้ หมักไว้ถ้าใช้ประโยชน์ หมักไว้อาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วครับนี่ หมักไว้ ไว้ถ้าไปฉีดพ่นผักผลไม้ อันนี้เป็นสูตรที่หมักไว้เมื่อวานครับ อันนี้ตั้งไว้ข้างๆ กัน ตอนนี้ก็จะเป็นกล้าไม้ พวกกล้ายางนาครับ ยางนาที่ว่าสิลงปลูกกับบักลำไย ก็สิใส่นมเปรี้ยวไปนิดหน่อยครับ ผมบ่ได้ใส่หลาย น้ำตาล น้ำตาลก็สิได้ใส่ 3 ช้อนครับ 3 ช้อน สำหรับประโยชน์ของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ สิซ่อยการเจริญเติบโตของต้นไม้ต้นพืชครับ ไปฉีดพ่นในนาข้าวก็ได้ครับ อันนี้ก็สิเอาไว้ถ้าฉีดพ่นในนาข้าวนำครับ เมื่อฝนมา ฝนมาก็จะเอาไปฉีดพ่นเลย แบบผสมรวมๆ กันไปก็สิมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แล้วก็จะมียูเรียน้ำครับ ปุ๋ยยูเรียน้ำที่หมักไว้แล้วครับ รอแต่ฝนแต่ฟ้ามาครับพี่น้อง สำหรับน้ำตาลก็สิเอาขวด ผมก็สิเอาขวด บ่มีไอ้นี่ บ่มี เขาเอิ้นหยังก็กรวย ผมก็สิตัดขวดนี่ครับ ตัวขวดน้อยๆ ขวดน้ำ แล้วก็สิเทลงเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่มีขาตั้งกล้อง ก็สิใส่น้ำตาลลงไปเลย 3 ช้อนครับพี่น้อง สิใส่ให้เบิ่งช้อนหนึ่งก่อน โอ้ บ่อยู่ครับ จับมือเดียว เดี๋ยวสิขออนุญาตใส่เด้อครับเด้อ ใส่น้ำตาลก่อน ครับผม สำหรับตอนนี้ก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วครับ น้ำตาลใส่ไป 3 ช้อน ใส่เพิ่มจุลินทรีย์ลงไปบ่ถึงครึ่งขวดครับ คอขวด อันนี้ก็จะเป็นหมักแยกไว้ สำหรับการหมักก็สิใช้การหมักอยู่ประมาณ 1 เดือนครับพี่น้อง 1 เดือน ปิดฝาแน่นๆ แล้วก็เขย่าก่อน เขย่าให้น้ำตาลมันละลายก่อนครับพี่น้อง น้ำตาลมันละลาย ปิดฝาแล้วก็หาหม่องตั้งที่ว่ามันแน่นๆ จักหน่อย ตั้งไว้ แล้วก็เปิดฝาไว้ให้มันหลวมๆ ครับ เปิดฝา คายฝานะครับ คันบ่คายฝาขวดมันสิพองขึ้น มันสิเฮ็ดให้แบบเวลาเฮามาเปิดมันสิคล้ายๆ ว่ามันสิมีแรงดันแฮงครับ ฝากระเด็นไปไกล บางทีกระเด็นใส่มือครับ คันเฮาปิดไว้แน่นๆ จั่งซี้ ขวดสิพองแน่น มียามเปิดมันสิปุ๊บขึ้นมาเลยครับ ปิดไว้ ปิดไว้หลวมๆ ครับ ปิดไว้เกลียวหนึ่ง พอเวลาล้มมันบ่เหี่ยออกก็พอครับพี่น้อง ก็สิมีนี่ครับ หมักไปนำกันเลย ฮอร์โมนไข่ ที่นี่ก็สิได้ไปเฮ็ด มีขวดเปล่าอยู่ก็สิเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขยายไว้นำครับพี่น้อง นี่ขวดเปล่า สี่ห้าขวด หน่วยหนึ่ง ใส่ไข่หน่วยหนึ่งครับ ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง ใส่ผงชูรสช้อนหนึ่ง น้ำปลาช้อนหนึ่ง แค่นั้นแหละครับพี่น้อง สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ก็สิช่วยในด้านการเจริญเติบโตของพืชเหมือนกันครับพี่น้อง ทางใบ ให้ปุ๋ยทางใบ ต้นแข็งแรง หลายๆ สูตรครับ ใส่ทีละเล็กทีละน้อยไปครับ ประหยัดต้นทุน อันนี้ลงทุนบ่จักกี่บาทครับ น้ำตาล 3 ช้อน บางคนเพิ่นก็บ่ใส่จุลินทรีย์ครับ ผมก็ใส่เข้าไป เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ไปในตัวครับพี่น้อง จุลินทรีย์ก็ขวดละ 7 บาท ก็ใส่นิดเดียวครับ ที่เหลือก็ไว้ถ้ากิน แค่นี้ครับ อันนี้ก็ฮอร์โมนไข่ก็บ่หลายครับ อันนี้ก็ใส่แค่มีไข่สี่หน่วย น้ำตาล 4 ช้อน แล้วก็ใส่นี่ครับ จุลินทรีย์คือกันนี่นะ จุลินทรีย์ก็ใส่เข้าไปครึ่งขวดครับ หมักไว้ 7 มื้อก็ไปฉีดพ่นได้เลยครับ ฉีดพ่นเร่งดอก เร่งผลครับ สูตรครับ ง่ายๆ ครับพี่น้อง ปุ๋ยบ่ต้องไปหาซื้อแพงๆ แล้วก็อันตรายครับ อันนี้ใส่สูตร หมักเองใส่เองประหยัดปลอดภัย เวลาใช้งานก็ปลอดภัย เวลาเอาไปกินก็ปลอดภัยครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากไว้ การทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรของไทอีสานทุ่งกุลาครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ